และเรากลับมาว่ากันต่อท่านผู้ชม เอา ติดตามข่าวเมื่อวานนี้น่าตระหนกตกใจท่านผู้ชม เป็นกรณีของชายคนหนึ่งซึ่ง มักจะไปซุ่มแอบถ่ายรูปเด็กนักเรียนชายที่ไปโรงเรียนสาย แล้วเอารูปไปขู่เด็กว่าจะไปฟ้องพ่อแม่ฟ้องครู แล้วกลายเป็นการหลอกบังคับให้เด็กไปที่ห้องพักของตัวเอง และกระทำชำเรา บางที ตะเวนไปแถวสวนสาธารณะในช่วงเวลาหลังเลิกเรียน แล้วล่อหลอกเด็กไปที่บ้านเอามีดจี้คอ ที่สำคัญอย่างที่ผมบอกเด็กผู้ชาย เขาบังคับล่วงละเมิดทางเพศ
ค่ะ
แล้วข่มขู่ให้เด็กมาหาอีกเรื่อยๆ
ถ้าไม่มาก็จะไปบอกเพื่อนๆทำให้อับอายค่ะ
ท่านผู้ชม นี่คือภัยสังคมโดยแท้เราต้องนึกดูเด็กตัวเล็กๆเด็กตัวเล็กๆไปโรงเรียน
ค่ะ
หรือตกเย็นก็ตามที มีภัยสังคมแบบนี้ ทราบข่าวว่าทำมาแล้วนับ10 รายด้วยกัน และปรากฏว่าก่อนหน้านี้โดนจับ
อืม
ชาวบ้านลุมประชาทัณฑ์
ค่ะ
ตำรวจเอาตัวไปส่งโรงพยาบาลปรากฏมันหนีออกจากโรงพยาบาล
คือยังไม่ทันได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีใดๆเลยอะค่ะ
หนีออกจากโรงพยาบาลนี่เหตุการณ์ที่ระยองท่านผู้ชม ต้องรีบนำเสนอตราบที่ยังจับไม่ได้เปิดหน้า ท่านผู้ชมเพราะต้องการตัวอยู่ณขณะนี้ คุณกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชเมื่อวานนี้พาเด็กผู้เสียหาย ที่ถูกนายอานนท์หรือนายนนท์อายุ33 ปีคนนี้
ก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศคุณกันพาน้องไปที่โรงพักเมืองระยองนะคะเพื่อเร่งรัดให้เจ้าหน้าที่ติดตามตัวในนนท์มาดำเนินคดีให้ได้คือก่อนหน้านี้ชาวบ้านช่วยกันรุมประชาทัณฑ์และจับตัวในนนท์เอาไว้ได้แล้วนะคะ
แต่
อย่างที่บอกหนีออกจากโรงพยาบาลตำรวจยังไม่ทันได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีอะไรเลยค่ะ
ผู้ปกครองของเด็กผู้เสียหายคนหนึ่งให้ข้อมูลอย่างที่บอก คือพ่อแม่มารู้ภายหลังเป็นใครก็ต้องช็อก
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ เอาล่อลวงไปที่ห้องจะโดยวิธี ข่มขู่หรือจะล่อลวงไปก็ตามทีนี่มาเฝ้าตามหน้าโรงเรียนอย่างที่ว่าหรือหลังเลิกเรียน
ค่ะ
พอไปถึงห้องได้เอามีดจี้คอล่วงละเมิดทางเพศเด็กผู้ชาย ย่ามใจ ก่อเหตุมาแล้วกับเด็กชายอายุ10 ปี ถึง14 ปีโดยประมาณ
มาเป็น10รายอะค่ะ
เด็กคนหนึ่ง บังเอิญว่ากล้าพูดว่าไปโดนอะไรมา
เด็กคนอื่นๆที่ตกเป็นเหยื่อก็เลยกล้าที่จะออกมาให้ข้อมูลเหมือนกันก็คือตรงกันหมดเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านรับรู้จับตัวลุมประชาทัณฑ์จับส่งตำรวจโรงพักเมืองระยอง ข้อร้องเรียนก็คือตำรวจทำไมปล่อยให้นายนนท์อายุ33 ปีหลบหนีไปได้ชาวบ้านเกรงว่าลูกหลานจะไม่ปลอดภัย ก็เลยมาร้อง ให้ช่วยกันติดตามเดี๋ยวท่านผู้ชมฮะ อ่ะฟังเสียงผู้ปกครองบางท่าน
มีคนโทรมาบอกผม ว่าหลานผมเนี่ย โดนรังแกตอนเนี้ยมันจะมารับตัวหลานผมไปเวลามันจะมาเอามันจะส่งซิกให้เด็กเด็กจะรู้ตัวอยู่แล้วมันจะมองหน้าแล้วก็ยักหน้าบอกไปรู้กันเลยว่าถ้าจ้องใครแล้วยักหน้าให้ไปเนี่ยคือถ้าไม่ไปโดนแฉ เขาก็จะมาตัวหลานผมไปเนี่ยหลานผมก็เกิดความกลัว หลอกไปบ้านโดยบอกว่าไปช่วย ทำนู่นหน่อยทำนี่หน่อยหรืออาจจะเป็นหลอกว่าเพื่อนอยู่ที่บ้านก็คือหลอกให้มาบ้านก่อนก็สอบถามเขากันนะครับว่าเฮ้ยทำไมมึงทำอย่างนี้วะเขาบอกว่าเขาชอบเด็กเขาชอบมีอะไรกับเด็กเขาไม่ได้ชอบผู้หญิงไม่ได้ชอบคนโตเด็กคนไหนตัวเล็กๆดูแล้วท่าทาง เป็นเด็กที่พูดไม่เก่งไม่โวยวายดูจะควบคุมได้ง่ายเนี่ยเขาจะจัดการคือจะตกเป็นเหยื่อของเขาสีหน้าของเด็กแต่ละคนนะครับก็คืออยู่ในอาการหวาดกลัวมากคือกลัวคนเนี้ยเพราะคนนี้เขามีลักษณะของการใช้มีดจี้คอด้วยแล้วก็ข่มขืนด้วยเข้าใจว่ามีเด็กแค่กลุ่มเนี้ยปรากฏว่ามีคนที่อายุ23 24แล้วเนี่ยมาบอกว่าเพื่อนเขาก็โดนผมก็ตกใจมากเลยตอนนั้นบอกเฮ้ยคนโตแล้วมันทำได้ไงว่าไม่พวกมึงไม่สู้อะไรแบบนี้เขาบอกว่าอ๋อมันทำตอนเรียนอยู่ประถมแต่ละปีเนี่ยเหยื่อเขา จะเป็นเหยื่อเด็กประถม ทั้งนั้น
เหยื่อส่วนใหญ่นี่เป็นเด็กประถม
ค่ะ
ท่านผู้ชม คือ คุณกันเองเนี่ยบอกนะฮะ ก่อเหตุมาน่าจะหลายปี บางคนที่ถูกกระทำตอนนี้โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
อายุ 20 กว่าไปแล้วก็มีค่ะ
แล้วได้ทราบที่น่าเป็นห่วงคือก่อเหตุโดยไม่มีการป้องกันใดๆหมายถึงล่วงละเมิดเด็กโดยไม่ป้องกัน เกรงว่าจะติดโรคอะไรหรือไม่แต่ผมเติมให้ มันติดอยู่ในใจเด็กที่ถูกทารุณกรรม ล่วงละเมิดทางเพศท่านผู้ชม ร้ายแรงจริงๆคุณกันเมื่อวานต่อมาพร้อมกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5ที่เมืองระยอง ลงพื้นที่ไปตรวจสอบห้องพักของนายนนท์ พบแค่ห้องว่างเปล่า แต่ยังอุตส่าห์มีกองชุดนักเรียนเด็กผู้ชายอยู่ 2-3 ตัวบอล1ลูก ข้าวของถูกเก็บเอาไปหมดแล้วแปลว่ามันหนีไปแล้ว ผู้ใหญ่บ้านบอกว่ายังไง
นายนนท์เนี่ยอยู่ในพื้นที่มานาน 10 กว่าปีค่ะไม่เคยรู้ว่านายนนท์มีพฤติกรรมทำผิดกฎหมายหรือว่าล่วงละเมิดทางเพศเด็กปกติก็เห็นชอบเตะฟุตบอลทำงานร้านอาหารใช้ชีวิตปกติทั่วไปจนกระทั่งเป็นข่าวนี่แหละค่ะถึงได้รู้ว่าเป็นคนที่มีพฤติกรรมอันตราย
ตลอดแล้วไม่ใช่
มาอยู่ในพื้นที่นานยังครับ
10 กว่าปีแล้วครับ ก็คือเขาจะอยู่แต่กับเด็กเขาจะไม่มีเพื่อนฝูงหรือไม่มีญาติอะไรก็ไม่เห็นจะอยู่กับเด็กตลอดครับไปงานวัดไปเที่ยวเนี่ยก็จะเห็นเด็กไปตลอดนะครับตอนแรกผมคิดว่าเขาคุมเด็กอยู่อะไรเงี้ยผมก็ ตอนที่ไปงานวัด
ขณะที่แม่ค้าในระแวกนั้นก็เห็นอยู่นะ
ว่าดูลักษณะในนนท์ก็เหมือนผู้ชายปกติทั่วไปอะค่ะ
อาจจะผิดสังเกตบ้างก็คือมีเด็กผู้ชาย
มาที่ห้องพักของเขาบ่อยๆแม่ค้าบอกสลับสับเปลี่ยนหน้ากันไปก็ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรกัน
ก็อาจจะไม่คิดอะไรใช่ไหม
ค่ะ
ขณะที่เพื่อนของนายนนท์บอกรู้จักมานานเขามีบ้านเกิดอยู่อุดรแต่มาอยู่ระยองนานกว่า10 ปี ที่ผ่านมาก็เห็นเล่นกับเด็กดูแลเด็กไม่คาดคิดจริงๆว่าจะทำแบบนี้ วันที่ถูกชาวบ้านช่วยกันจับกุมตัวและรุมประชาทัณฑ์ ตนเองยังเข้าไปช่วยกันตัวออกมาแล้วถามว่าทำจริงหรือเปล่า
นนท์ยอมรับว่าทำจริงค่ะแล้วก็บอกด้วยว่าทำมากกว่า10 คน
ก็เลยบอกให้สารภาพกับตำรวจไป และนนท์ก็ถูกควบคุมตัว ก่อนจะมารู้ว่าออกจากโรงพยาบาลมาแล้วเนี่ย
พฤติกรรมของเขาผมเจอเด็กอยู่เขาบ่อยผมเลยเข้าใจว่าเขาน่าจะดูแลเด็กดีทุกคนเข้าใจแบบนั้นหมดนอกจากว่าจะมีเป็นบางคนที่เขาสงสัยเหมือนมันคุมเด็กได้ไงครับเรามองว่าเด็กอยู่กับมันเราเห็นมันอยู่ตามคอกม้าตามสนามกีฬาอะไรเงี้ยผมทราบว่าเขาเป็นเกย์แต่ผมไม่ทราบว่าเขาเป็นโรคจิตผมมาทราบก็คือวันที่ผู้ปกครองของเด็กโทรมาถามผมว่าพอดีมีคนชื่อนี้อายุประมาณเนี้ย แต่ผู้ปกครองเขาเข้าใจว่าข่มขู่ลูกเขา ผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดคนชื่อเนี้ยอายุประมาณเนี้ยผมรู้จักผมไปคุยให้เพราะมันเป็นเพื่อนผม ผมก็เลยไปพอไปคุยกับมันผมก็ถามว่ามึงทำจริงหรือเปล่าบอกมันก็ทำจริงทำมานานมันบอกทำมานานแล้วเพื่อนแล้วคนที่ทำมาเยอะไหม ครับแรกมันบอกแค่มันบอกมาว่าประมาณ10 กว่าคนผมเลยถามจี้ไปอีก ถ้าเกิดเห็นความเป็นเพื่อนมึงบอกมาให้หมดได้ป่ะบอกว่าบางคนมันก็อายุ มันบอกว่าบางคนมันทำตั้งแต่อายุ10ต้นๆจนตอนนี้เขาอายุ20 กว่าแล้วผมเลยบอกถามว่ารับสภาพไหมถ้าแบบนั้นน่ะแล้วเนี่ยมึงมาทำหลานกูเนี่ยเด็กคนล่าสุดที่มึงมารับเนี่ยมันหลานกูเนี่ยมึงรู้ไหมบอกมันไม่รู้มันเป็นหลานผม ผมบอกกันมึงรับสภาพนะกูไม่ทำอะไรมึงกูผมเป็นคนยืนกันไม่ให้คนไปประชาทัณฑ์มันรับสภาพนะเดี๋ยวไปตำรวจ ก็หลบหนีจริงครับก็เลยถามกันแล้วครับผมไปคราวนี้ออกทางประตูเรียกประตู5แบบประตูด้านหลังครับพี่ที่ว่ามันแล้วก็ข้ามถนนจันทอุดม ไปฝั่งกสเก่าครับ
ท่านผู้ชม ตำรวจว่ายังไงผู้กำกับโรงพักเมืองระยอง
พันตำรวจเอกวีพงษ์กงแก้วคือท่านบอกว่าวันที่ชาวบ้านจับตัวในนนท์นะคะตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีการทำร้ายร่างกายก็เลยไประงับเหตุแล้วเห็นในนนท์เนี่ยได้รับบาดเจ็บก็เลยเอาตัวไปที่โรงพยาบาลระยองและในนนท์ก็หนีไประหว่างที่อยู่โรงพยาบาลตอนนั้นนะยังไม่ได้ตั้งข้อหาเพราะไม่รู้ว่าในนนท์กระทำความผิด
คาดเคลื่อนกันยังไง นึกว่าเป็นคดีทำร้ายร่างกาย
ใช่แล้วคนที่ถูกทำร้ายร่างกายคือในนนท์ค่ะก็เลยไม่ได้แจ้งข้อหาแล้วตำรวจก็ยังไม่มีอำนาจในการควบคุมตัวณเวลานั้น
ล่าสุด มีเด็กชายที่ถูกละเมิดผู้ปกครองมาแจ้งความแล้วถึง
5 รายค่ะ
ก็ประสานสหวิชาชีพผู้กำกับว่าอย่างนั้นนะเร่งรัดสอบปากคำเด็กผู้เสียหายตั้งแต่เมื่อวานนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นตำรวจได้ไปขอศาลจังหวัดระยองออกหมายจับนายอานนท์ในข้อหาพาเด็กอายุไม่เกิน15 ปีไปเพื่อการอนาจาร
กระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน15ปีโดยขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้ายโดยเด็กอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
และ
ข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปจากบิดามารดาหรือผู้ดูแลค่ะ
ผู้กำกับยืนยันใช่ไหม
จะเร่งล่าตัวนายนนท์มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วค่ะส่วนเด็กที่ถูกกระทำแล้วยังไม่มาแจ้งความเนี่ยผู้กำกับบอกขอให้มาแจ้งความนะคะ
ปกติผมเข้าใจข้อกฎหมายจะไม่เปิดแต่กรณีนี้ตำรวจมีหมายจับแล้วยังไม่ได้ตัวมาและเป็นปัญหาของสังคมอย่างแท้จริงเปิดหน้าเดี๋ยวต้องล่าตัวให้ได้โดยเร็วท่านผู้ชม ฟังดูเนี่ยเพื่อนก็เป็นคนบอกมันรับแล้ว แล้วทำมายาวนาน
ค่ะ
น่ากลัวจริงๆ